สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ครับ ลงงานแรกครับวันนี้ เสียมืดครับ ลงงานแรกครับวันนี้ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นี่เป็นรถขนาดหนึ่งร้อยห้าแรงม้าครับ สี่สูบครับรถรุ่นใหญ่ครับ อ๋อเพิ่งลงงานครับวันนี้ก็สิบไร่ครับ สำหรับเสียมืดครับวันนี้ ก็ ซื้อมาในราคา ห้าสิบหมื่นครับหรือว่าห้าแสนครับ ผมถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูรอบก่อนนั่นแหละครับ ก็วันนี้ก็ลงงานแรกครับ ก็พอดี ผมว่างจากภารกิจเลยมาถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ ว่าของใหม่ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ว่าจะเป็นยังไงครับ เป็นรถรุ่นใหญ่ครับ แถวบ้านผมนี่ถือว่าเป็นรถคันที่สองครับ คันที่ใหญ่สุดนะครับ ใหญ่สุดบ้านผมก็ร้อยสิบครับคันนี้ก็ร้อยห้าครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ ใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ซื้อมาในราคาห้าแสนก็ถือว่าเกินคุ้มครับ ฟอร์ดนี่ ทนสุดๆครับ นี่แหละครับ ผานเจ็ดใบยี่สิบหกครับ ผานตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาครับ นี่แหละครับความแรงของเขาครับ รถใหญ่มาเจอนา เล็กครับ ลงงานวันแรกก็ ถือว่า เจอของแข็งพอสมควรครับ สำหรับรถใหญ่นะครับ น้ำมันห้าร้อยนี่เสียมืดว่า น่าจะไถได้ทั้งวันครับ ผานเจ็ดนี่ ซื้อมาในราคา สามหมื่นเอ็ดครับ สามหมื่นหนึ่งพันครับ ไม่ได้แถมมากับตัวรถนะครับราคาห้าแสนครับ มาซื้อเอาเองครับ สำหรับผานเจ็ดครับ นี่แหละครับ ของใหญ่ครับ สี่สูบครับรุ่นนี้ เสียงเครื่องนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แน่นมากครับผมว่า ถือว่าซื้อได้ดีมากครับสำหรับเสียมืดครับ ในราคา ห้าแสนครับ ก็เป็นดินทรายครับก็ไถง่ายครับ สำหรับรายได้รถไถ ก็ เยอะพอสมควรครับ แถวบ้านผมก็ไร่ละสามร้อยครับคิดกัน รถใหญ่ๆอย่างนี้งานมีทั้งปีเหมือนกันครับ เพราะว่าเสียมืดนี่แถวบ้านผมก็ฝีมือดีพอสมควรครับ งานแกก็เลยเยอะครับ นี่แหละครับ ดูเลยครับ ก็ถามว่าแพงไหมผมว่าไม่แพงครับ เพราะว่า รถแต่ละคันนี่ ใช้งานได้ หลายปีครับ อย่างเช่นเป็นรถไถฟอร์ดอย่างนี้ผมว่านี่ ก็ได้หลายปีครับ เพราะว่ารถไถฟอร์ดนี่เป็นรถที่แข็งมากครับ นี่แหละครับ ความแรงครับ ใหญ่ๆอย่างนี้ถ้าได้ไปดันดินนี่สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ คันนานี่เกียร์สองใบมีดเท่านั้นแหละครับ รถใหญ่ๆก็เก็บมุมเหมือนกันครับ ดูใบมีดด้านหน้าครับสุดยอดเลยครับ ใหญ่จัดเลยครับ ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ